การเปิดเผยข้อมูล วิธีเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ การเปิดเผยจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองจักรวาล และสถานที่ของเราในจักรวาลไปตลอดกาล การเปิดเผยเป็นปรากฏการณ์ที่จะส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติทั้งหมด ไม่ว่าความเชื่อ ความเกี่ยวข้องทางศาสนา หรือการเมืองของคุณจะเป็นเช่นไร คุณเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้อย่างมาก ความหมายของการเปิดเผยนั้นมีมากมายมหาศาล และส่งผลกระทบต่อทุกคนบนโลกของเรา เป็นที่เข้าใจได้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะพอใจกับการเปิดเผยข้อมูล พิจารณาว่าเพื่อนของคุณจะมีปฏิกิริยากี่คน ถ้าคุณบอกพวกเขาว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดมีอยู่นอกโลก บางคนอาจยอมรับได้ในทันที คนอื่นอาจจะคิดว่าคุณบ้า หรือถูกปฏิเสธ และจะมีพวกที่พยายามย่อขนาดให้เล็กที่สุด โดยบอกว่ามนุษย์ต่างดาวมาอยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วทำไมเราจะต้องตื่นเต้นกับมันในตอนนี้ด้วย คนส่วนใหญ่ไม่ได้ชื่นชมสถานที่ของพวกเขาในจักรวาลอย่างเต็มที่ เพราะพวกเขาไม่เคยมีคำถามมาก่อน เราคิดง่ายๆว่าเราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ภายในดาราจักรหนึ่งในหลายพันแห่ง ในมหาสมุทรที่มีกาแล็กซี่มากกว่าล้านแห่ง แต่ทั้งหมดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะพร้อมสำหรับการเปิดเผยข้อมูลหรือไม่ก็ตาม ความจริงก็คือเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เรามีเครื่องมือในการเปิดเผยการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ในที่อื่นในจักรวาลของเรา นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่เราได้เข้าถึงข้อมูลมากมายจากแหล่งต่างๆ มากมาย เกี่ยวกับผู้มาเยือนจากต่างดาว และกิจกรรมของพวกเขาที่นี่บนโลก ส่งผลให้ผู้คนทั่วโลกตื่นตัวกับข้อเท็จจริงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เราได้รับเงื่อนไขให้นึกถึงโลกทั้งในด้านเศรษฐกิจ ศาสนา การปกครองและอื่นๆ แต่ถ้าทุกสิ่งที่คุณได้รับการสอนเป็นเท็จล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนบางกลุ่มแอบปกครองเรามาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว มันจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ อย่างแน่นอน และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อความจริงปรากฏ การเปิดเผยข้อมูลจะหมายถึงอะไร มันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองจักรวาลและสถานที่ของคุณนั้นไปตลอด มันจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับโลกและสถานที่ของคุณในโลก มันจะเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับตัวคุณ การเปิดเผยจะมีความหมายต่อมนุษยชาติอย่างไร การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติจะได้รับจากการเปิดเผยจะอยู่ที่ระดับของปรัชญา ศาสนาและจิตวิญญาณ ธรรมชาติของพระเจ้า การทรงสร้าง และจิตสำนึกมีแนวโน้มที่จะเปิดให้นักวิทยาศาสตร์และนักเทววิทยาตั้งคำถาม ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับตำแหน่งของเราในจักรวาล วิธีเตรียมตัวสำหรับการเปิดเผย การมาของการเปิดเผยใหม่เกี่ยวกับชีวิตนอกโลก การมาของการเปิดเผยใหม่เกี่ยวกับชีวิตนอกโลก เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันกำลังมาไม่ว่าคุณจะเตรียมพร้อมหรือไม่ แต่มีขั้นตอนที่คุณสามารถเตรียมตัวเองและผู้คนรอบข้างให้พร้อมรับคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ ช่วงเวลาที่เราค้นพบชีวิตนอกโลกของเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกปี เนื่องจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปจะเห็นได้ชัดว่ามนุษย์ต่างดาวได้มาเยือนโลกเรามาเป็นเวลานานแล้ว พวกเขาต้องมาจากที่ไหนสักแห่งและอยู่ที่นี่นานกว่าเรา จิตสำนึกและโลกทัศน์ของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อการเปิดเผยเกิดขึ้น ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมรับความจริงเวอร์ชั่นใหม่ จักรวาลจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ต่อไปนี้คือคำถามบางข้อที่คุณต้องการถามตัวเองก่อนการเปิดเผยข้อมูล นี่เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้สัมผัสกับชีวิตมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการเปิดเผยข้อมูล จะเกิดอะไรขึ้นกับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล การเปิดเผยจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองตำแหน่งของเราในจักรวาลได้อย่างไร การจัดเตรียมการเปิดเผยข้อมูล เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความจริง เตรียมตกใจกับสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ เข้าใจว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป การรับรู้ของคุณเกี่ยวกับโลกรอบตัวคุณ และประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไปอย่างมาก รู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลานานมาแล้ว เราไม่สามารถบอกคุณได้เมื่อสิ่งนี้จะเกิดขึ้น แต่อย่าตกใจถ้ามันมาไม่ถึงทันที และอย่าตกใจถ้ามันมาไม่ถึง ไม่ว่าความเชื่อของคุณจะเป็นอย่างไร ยุคที่การกระซิบกระซาบมาถึงพวกเราอย่างเต็มกำลัง ความเป็นจริงที่มนุษยชาติยึดถือเป็นเวลานานมากของสิ่งที่คุณเรียกว่าเวลา กำลังจะพังทลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่มีหน้าที่จัดฉากให้พร้อมเปิดเผยคือคุณ พวกคุณหลายคนได้ทำงานเพื่อเปิดเผย และหัวใจของคุณจะส่งผลต่อจิตสำนึกส่วนรวมของคุณในแบบที่ในที่สุดก็จะนำไปสู่ขั้นตอนนี้ในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แห่งโลกไกอาด้วยชีวิตที่มีความรู้สึกทั้งหมดของเธอ